ผักคอนแคน นี่พี่น้องนี่ นี่ตะอ่อนซ่อนค่ะ นี่ปลาผักคอนแคนพี่น้อง ปลาผักคอนแคน มาเก็บผักคอนแคน ผักคอนแคนหรือภาษา ภาษากลางภาษาหนึ่งเขาเอ่นว่าค้อนหมาขาวพี่น้อง เป็นผักโบราณโบราณ มันถึงหอนย่ามมัน ออกดอกกันเนาะเอาดอกมันไปกินมันจะเกิดดอกพี่น้อง อันนี้เก็บไปแล้วนี่ เก็บไปแล้วพี่น้อง อันนี้ต้นตาว ตาวกับแกงอะไรคือกัน พี่น้อง ป่านี่มีครบทุกแนว มีตาวมีหวาย อันนี้หวาย แกงใส่กันแซ่บคักพี่น้อง ปีหนึ่งมันก็สิออกดอกเที่ยวหนึ่งพี่น้องนี่ โอ้นี่พี่น้องนี่มันสิออกประมาณนี้นี่ นี่มันแก่เนาะ ผักคอนแคนทั้งบ้านอื่น มันผักคอนแคนพี่น้อง เอาไปแกง ใส่ปูใส่ปลา ใส่ทุกแนว แกงใส่ไข่มดแดงถือกันดี ว้าต้นย่างใหญ่มางามแต่พี่น้อง อันนี้เป็นโคกอยู่หน้า ที่เพิ่นจงไว้เขาเอิ้นมาดอนหัวหน้าเนาะพี่น้อง เอาไว้ปลูกเถียงเอาไว้หมองพักเศร้า พ่อได้ปลูกพืชผักกินย่ามมาเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้าพี่น้อง นี่ เก็บได้อีกแล้ว ก็เราก็เก็บไปแล้วบ้างละพี่น้อง พี่น้อง ผักคอนแคน ดอกผักคอนแคนพี่น้อง อ่อนซ่อนคักหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย วิธีเก็บหักเอาเลยพี่น้อง หักเปาะเลยค่ะ มีอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ หักเลย เปาะ พี่น้อง นี่ดอก ผักคอนแคนพี่น้อง ผักคอนแคน อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อนครับมึงเนี่ย เคยกินบ่น้อแต่ว่าทางบ้านนี่ราคาแพงเนี่ยพี่น้อง เขาเจ้าขายกิโลละสี่ร้อยบาทบ่นี่พี่น้อง ของแพงของหายาก จ้ะ เบิ่งเนี่ยพี่น้องหอดน้ำมันออกแล้ว นี่ปลามัน ดอกคอนแคนนี่ก็เป็น ต้นไม้สมัยโบราณโบราณเหมือนได้พี่น้องทุกมือนี่ต้องอนุรักษ์ไว้จังได้กินได้นี่ ย่ามนี่มันจะออกดอกพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ดอกคอนแคนพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นผักคอนแคน นี่พี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยตะอ่อนซ่อนกับแต่พี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ย เอาไปแกงใส่ หวายแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่ไข่มดแดงพี่น้องแซ่บคัก อืม นี่พี่น้อง ตะอ่อนซ่อน นี่ เก็บออกมาจากนี่ละเก็บออกมาจากป่านี่ เก็บจังสีแล้วก็สิไปแกะได้บัดพี่น้องแกะเอาดอกมัน รสชาติมันสีหวานหวานแซ่บพี่น้องแซ่บคัก งามคัก ไปไปเก็บออกเฮ้าบัน บางเนี่ยอ่ะพวง ไปเอาไปแกะ เก็บได้มือนี่ ว่ามันหาบหนึ่งผุนละเนาะหลาย
หาบเลย
เป็นหาบพี่น้องมันหลาย
แกงใส่ปลาสุดยอด
เออแกงใส่ปลาคอเนาะ แกงใส่ปลาคอสักหน่อย เอาไปละบ่
เขาไปตัดสองเดี๋ยวเขาสี่คลิป
อืม มาแล้ว
เอาเอาเอาแกให้เพิ่นไทยคลิปบ่
นี่ แผนกแกะ อืม นี่แผนกแกะพี่น้อง
อืม
นี่
คนอยากเห็นเห็นเจ้ามาเอา
อันนี้เก็บบางส่วนได้บ้านนี่เบิดปันไดได้เนาะยังหลายๆอยู่พี่น้อง
แม่ มันเป็นดงมันเลย
อืม มันเป็นดง
จะเป็นหลายค่ะพี่น้องเอ้ยบอกเขาเจ้านี่
นี่บรรยากาศ
ดงผักค้อนแค้น
กลาง ป่า ดงปะคอนแคน
ยาว ผักค้อนแค้นดงค่ะ
กินหยังเนาะ นี่มิม
พึ่งค่ะมิม
มิมมิม
นี่ก็ของธรรมชาติเด้พี่น้อง
ธรรมชาติคักคักจ้ะ
มิม เอาอยู่ในป่านี่บ่
ยกขึ้นนะแม่เหล่ายกขึ้นเออ
แมนปลาผักคอนแคนเลย
มองงานมาเจ้าว่าว
วันนี้มันเกิดผักคอนแคน เกือบตัวนี้เนาะ
ท่าอย่างเราพุ่มพวง
มิมกับดอกผักคอนแคน
เกือบเกือบแม่นบ่อัน
บ่มาเนาะเฮ้ย
เกือบแม่นบ่เห็นเกือบมันตอดเอาเนาะนี่เนาะมิมนี่เนาะข้าแต่เก็บหลาย
เก็บผักคอนแคนไปพ่อห้างมิม
เออ ข้าแต่เก็บ อันนี้ยายนงยายนง
จ้า
ยายเป
สวัสดีจ้ามาเก็บผักคอนแคนได้จ้า
เป็นไปปังเลยที
อันนี้ก็ดาราประจำช่อง
นี่ดาราประจำ
คือกันเด้พี่น้อง
จ้า
อันนี้ก็ยายแปรอันนี้ก็ทีมงานสอนแต่สมัยพูนแหละพี่น้องสองสามปี
ไม้หามกันมา
ปีนี้เพิ่นยังแข็งแรงอยู่คือเก่าได้ถึงเพิ่น
เจ็ดสิบแล้วเด้นี่
เจ็ดสิบแล้วเหรอ เจ็ดสิบ อืม
บ้านพ่อดอก
เกือบเกือบเนาะเกือบ
หกสิบหกสิบห้า
หกสิบ แปดหกสิบเก้าหกสิบแปดแล้วหกสิบแปด
เออ เท่าใดล่ะ
หกสิบเก้าแล้วเด้
โอ้ยจังน้อยก็ได้เจ็ดร้อยต่อเดือนแล้วตอนนี้
แม่น
ไก่ละพี่น้อง
วันนั้นก็บ่พอกินพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจังใดยังสิพ่อกินยายน้อง <laughs> ป่านนั้นก็บ่พ่อกินพะนะพี่น้อง
โอ้ยว่าจะขอนายกขึ้นอีกละค่ะ
เอ้ยเนาะเออคันขึ้นได้อีกก็สิดี
มาแต่เห็นเมียหน้ายก
เนาะ
จ้า
อ่อนเลี้ยงเงินเดือนผู้เฒ่าเลยเพิ่น
เออ เพิ่นเว้าถึงนายกเทศมนตรีดอกพี่น้องบ่แม่นนายกรัฐมนตรีดอกจ้า
จ้า เออบ่แม่นนายกเข้านี่ดอกจ้า
จ้า
นายกเข้านี่ก็โอ้ยสิแม่นดีแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม อืมจ้า
สิแม่นอ่อนซ้อน
อัน ยามเฮาแกงนี่เฮาตัดเป็นชิ้นๆบ่หรือจัง
แม่นเฮาเอาแต่หมองเด็ดเอาหมองอ่อน
เอาแต่ดอกมัน
เด็ดเอาแต่ดอก
เฮาเฮาหูดเอาแต่ดอกมันบ่
โอ้หูด หูดเอาแต่ดอก
แม่น
อืม โอ้ยอ่อนซ้อนครับ
นั่น ว้ายเหลียว
แกงใส่หมดแดงบ่ผู้ใด
ผู้นี้เรามาแง่บดแดงอีหลี
ผู้ใดอ่ะ
น่ะพุ่น
แม่ปุ่น
โอ้ นั่น
เพิ่นบาใครเหรอพะนะ
มีแต่สิมีแต่สิธรรมชาติพี่น้อง
คันในแกงถ้าไข่มดแดงบ่พี่น้องเอ้ยจะมันมันแซ่บถือกันคัก
ถือกันแม่นบ่
แต่แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเนาะแม่
อร่อย
อันนี้ยอดมัน
ปีถอนมัน
แซ่บคักคักเลย
อันนี้ยอดมัน
ปีถอนมัน
อันแกงใส่ไข่มดแดงแกงใส่ข่าใส่หวายจัง
จ้า ใส่
แม่แปะ
ซี่บ่
หวายใส่คาใส่ปลาคอใหญ่เป็นฝานเป็นฝาน
เขาเจ้าเบิดบ่ ลูกจำบ่ลืมจังที
อืม
ได้กินเขาว
ทุกมื้อนี่มันแทบสิบ่ได้กินเพิ่นได้เนาะ
ถ้วยเดียวกันก็มึงกูก็สิให้เลย
โอ้ยมีหม่องเดียวนี่ล่ะ
มีหม่องเดียวแถวนี้พี่น้อง
เดี๋ยวนี่เป็นอนุรักษ์ไว้
น้ำผัดไปเอาล่องพุ่นเบิดได้บ้าน
อนุรักษ์เลย